สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคลิปแต่งเค้กกลับมาแล้วจ้าก่อนดูคลิปนี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแต่งนี่เลยค่ะน้องเอลซ่านะคะเป็นนะคะเค้กที่ขายดีที่สุดเลยนะคะเป็นเค้กในตำนานเลยทีเดียว ทุกคนเชื่อไหมเค้กก้อนนี้นะคือเราอะแต่งแล้วก็วางไว้หน้าร้านเฉยๆนะคะไม่ได้มีลูกค้าสั่งแต่คุณค่ะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมีลูกค้านะคะมาซื้อที่หน้าร้านเอาน้องกลับบ้านไปเรียบร้อยเลยจ้า ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการนะคะปาดขอบนะคะยังไงให้ได้สองสีนะคะสีฟ้าและสีขาวค่ะซึ่งเป็นสีประจำตัวของน้องเอลซ่าเลยนะคะหลังจากที่เรานะคะหมุนสีทางด้านรอบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นี่เลยค่ะนำน้องนะคะมาติดตรงกลางเค้กเลยนะคะแล้ววันนี้เราจะมาแจกเทคนิคค่ะวิธีการแต่งนะคะให้มีความสวยงามซึ่งธีมวันนี้ของเรานะคะจะเป็นในส่วนของธีมพายุหิมะนั่นเองเป็นยังไงเนาะพายุหิมะนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะทำน้องให้แน่นด้วยการใส่ครีมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการทำพายุหิมะค่ะโดยเราจะใช้ทั้งหมดสามสีนะคะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวค่ะวิธีการนะคะที่เราจะทำให้เกิดพายุหิมะได้นะคะรอบๆน้องตัวเอลซ่าก็แบบนี้เลยค่ะใช้นะคะในส่วนของสเปกตูล่าปลายแหลมนะคะค่อยๆแต้มสีนะคะที่ผสมอยู่ในครีมแล้วค่อยๆปาดแบบนี้นะคะใจเย็นๆค่อยๆทำนะคะทำไปให้รอบน้องเอลซ่าเลยค่ะโดยอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่เราใช้ใน คลิปนี้นะคะถ้าใครอยากได้ไม่ว่าจะเป็นสเปกตูล่านะคะหรือว่าจะเป็น แท่นหมุนนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของนะคะไม้พายต่างๆค่ะราคาถูกๆนะเราก็ใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะอยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะกดสั่งได้ที่ตะกร้าสีเหลืองนะจ๊ะ นี่เลยค่ะอย่างที่บอกนะคะก็คือเราทำให้ครบรอบน้องเลยนะคะต่อมานะคะเราก็มาใส่ในส่วนของป้าย Happy Birthday ค่ะนี่เลยค่ะออกมาเริ่มสวยแล้วนะยังไม่พอค่ะเพิ่มความปังด้วยนะคะเม็ดทองนะคะตรงนี้เป็นเม็ดน้ำตาลนะคะเคลือบสีทองสามารถรับประทานได้นะคะเราก็เอามาตกแต่งนะคะแล้วก็ตัวครีมหนีบอันนี้นะเราก็มีอยู่ในตะกร้าเหลืองเช่นเดียวกันเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านนะคะหาไม่เจอนะคะน้องเขาจะราคาร้อยกว่าบาทนะทุกคนจ๋าแต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าตัวครีมอันเนี้ยจำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าเราใช้มือของเราค่อยๆแปะลงไปอะถึงแม้ว่าเราจะใส่ถุงมือนะแต่รับรองเลยว่าเค้กเละค่ะถ้าเกิดว่าต้องการงานละเอียดงานดีๆนะคะแนะนำให้ใช้นะคะตัวครีมปากแหลมๆแบบนี้นะคะเราแนบไว้ให้แล้วนะคะในคลิปนั่นเองจ้า ว้าวใกล้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าขออีกนิดนึงได้ไหมล่ะนะคะ เจ้าหญิงก็ต้องคู่กับนะคะดอกกุหลาบเลย และน้องเอลซ่าเขาเป็นเจ้าหญิงหิมะใช่ไหมคะ เราก็เลยนี่เลยค่ะ แต่งเป็นกุหลาบสีขาวกุหลาบหิมะนะคะ สวยๆ ใส่ให้น้องเขาด้วยอีกสักสองสามดอกนะจ๊ะ เพิ่มความหวานนะคะให้กับน้องเขา ใครชอบคลิปนี้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากได้เทคนิคดีๆในการแต่งเค้กติดตามเราไว้ให้ดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย